สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว KN Soccer วันนี้ผมโอม KN Soccer นะครับ จะมานำเสนอทุกๆท่าน ถึงยอดกองหน้าความหวังใหม่ของวงการฟุตบอล นามของเขาคือ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าถามถึงยอดกองหน้า ทุกคนอาจจะคิดถึงโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ลีโอเนล เมสซี่ หรือคริสเตียโน โรนัลโด ใช่ไหมครับ แต่จะมีอีกหนึ่งดาวดวงใหม่นะครับที่กำลังฉายแสงขึ้นมาในวงการฟุตบอลปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือเจ้าหนูเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เรามาฟังประวัตินะครับ จุดเริ่มต้นของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กันครับ ว่าความเก่งกาจในการเป็นสุดยอดกองหน้าจะเป็นยังไง ฮาแลนด์หรือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพัน ที่ลีดประเทศอังกฤษ แต่สัญชาติของเขานะครับเป็นคนประเทศนอร์เวย์ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร หากดูจากนามสกุลแล้วใครที่เป็นแฟนบอลรุ่นเก่าๆนะครับ ก็พอจะคุ้นๆหน่อยนะครับ เพราะนี่คือลูกชายของสุธิรักษ์อัลฟอิงเก้ ฮาแลนด์ คืออดีตยอดมิดฟิลด์ของทีม นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับ ลีดยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ เคยผ่านศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กับทีมชาตินอร์เวย์ แล้วแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันสาม ปัจจุบันนะครับเป็นเอเย่นให้กับลูกชายของเขานะครับผม เจ้าหนูฮาแลนด์เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังตั้งแต่อายุเพียง ห้า ขวบเท่านั้น เขาได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรบิน ในลีกนอร์เวย์และด้วยฝีเท้าพรสวรรค์และรูปร่างสูงใหญ่เกินวัยเดียวกันทำให้เจ้าตัวครับได้เลื่อนไปเล่นกับรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าตัวเองอยู่เสมอนะครับฮาแลนด์นะครับฝึกซ้อมและลงเล่นอยู่ประมาณ หนึ่ง ปีจนกระทั่งปี สองพันสิบหก นะครับ เจ้าตัวได้มีโอกาสขยับขึ้นไปเล่นชุดสำรองของสโมสร และเขานะครับก็ต้องทำให้บรรดาทีมสตาร์ทโค้ชต้องตะลึงเมื่อเขาจัดการยิงไปถึง สิบแปด ประตูจากการลงเล่นเพียง สิบสี่ เกมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดอย่างมาก จากนั้นไม่นานกุนซือคนปัจจุบันในเวลานั้นของบินก็ถูกไล่ออกทำให้สโมสรแต่งตั้งผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนขึ้นมาทำหน้าที่แทน ก่อนกุนซือคนใหม่นะครับรู้ซึ้งถึงฝีเท้าของเจ้าหนูฮาแลนด์เป็นอย่างดี ได้ทำการดึงตัวเขาจากทีมสำรองขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ แม้ว่าเวลานั้นเขาจะมีอายุเพียง สิบห้า ปี เก้า เดือน และเจ้าตัวก็ได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คศ สองพันสิบหก ในช่วงแรกที่เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบิน เจ้าตัวลงเล่นในตำแหน่งปีก ก่อนที่เจ้าตัวจะปรับตำแหน่งให้มาเล่นกองหน้า เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวยังไม่เปรี้ยงป้างมากนักนะครับ ลงไปเล่นทั้งหมด สิบหก เกมในลีก แต่ไม่สามารถยิงประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียว แต่ด้วยฝีเท้ารูปร่าง ความทุ่มเทในการเล่น หรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับ ทำให้ฟอร์มการเล่นของฮาแลนด์ไปเข้าตาของโอเล่กุนนาโซชาในเวลานั้น รับหน้าที่เป็นกุนซือสโมสรโม ซึ่งเวลาต่อมาโมก็ได้เข้าไปทาบทามจนกระทั่งวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวก็ได้ย้ายมาเซ็นสัญญาค้าแข่งกับสโมสรใหม่ เมื่อย้ายมาแล้วฮาแลนด์ก็ใช้เวลาไม่นานก็ได้ลงสนามนัดแรกนะครับ โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในศึกนอร์เวเจียนคัพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบเจ็ด และเพียงนัดเดียวนะครับ เจ้าตัวก็จัดการยิงประตูแรกได้ทันที เท่านั้นไม่พอต่อมาในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวก็สร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อลงเล่นเกมนัดแรกในลีกในฐานะตัวสำรอง และสามารถยิงประตูได้อีกด้วย และลูกนั้นยังเป็นประตูชัยให้กับทีมอีกต่างหาก จากนั้นนะครับ เจ้าตัวก็ถูกส่งลงสนามเรื่อยๆในฐานะตัวจริงบ้าง ตัวสำรองบ้าง จนกระทั่งจบซีซั่นได้ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ นัด และยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตู ฤดูกาลถัดมานะครับ ถือเป็นฤดูกาลที่แจ้งเกิดของฮาแลนด์เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเขากลายมาเป็นตัวหลักของสโมสรแม้มีเพียงอายุ สิบแปด ปี และในฤดูกาลนี้เองที่เขาได้สร้างสถิติอย่างมากมาย ทั้งการยิงคนเดียว สี่ ประตูภายใน ยี่สิบเอ็ด นาทีแรกของเกม การซัดแฮตทริกภายในเวลา สิบเอ็ด นาที สอง วินาที หรือแม้กระทั่งการยิงได้ สี่ ประตูภายในเวลา สิบเจ็ด นาที สี่ วินาที ซึ่งเมื่อจบซีซั่นนี้เขากลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดให้กับโม ด้วยจำนวน สิบหก ประตูจากการลงเล่น สามสิบ นัดจากทุกรายการ และเขายังได้รับตำแหน่งเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกอีกด้วยนะครับ ซึ่งจากการฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงนี้ ทำให้ไปเข้าตาของเรดบูลซัลซ์บวร์กสโมสรยักษ์ใหญ่ของออสเตรเลีย และได้ทำการขอซื้อตัวไปร่วมทีมในเวลาต่อมา ซึ่งจากที่นี่เองนะครับ ใครจะไปคิดว่าเจ้าหนูฮาแลนด์ที่อายุเพียง สิบเก้า ปีในเวลานั้นกำลังจะกลายเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กและวงการลูกหนังยุโรป การย้ายมาล่าตาข่ายให้กับซัลซ์บวร์กดาวยิงวัยรุ่นอย่างเขานะครับ ได้สร้างสถิติมากมายโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า เขายิงแฮตทริกแรกให้กับสโมสรในออสเตรเลียคัพในนัดที่เอาชนะคู่แข่ง เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในวันที่ สิบ สิงหาคม เขาทำแฮตทริกแรกให้ในออสเตรียนบุนเดสลีกาช่วยให้ทีมเอาชนะคู่แข่ง ห้า ประตูต่อสอง ต่อมาเขาทำแฮตทริกที่ สาม ให้กับสโมสรเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ช่วยทีมถล่มคู่แข่งไปถึง เจ็ด ประตูต่อสอง เท่านั้นไม่พอนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน เขาลงเล่นครั้งแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และทำแฮตทริกที่ สี่ ให้กับสโมสรช่วยให้ซัลซ์บวร์กเอาชนะแกงไปได้อีกนะครับผม ความสุดยอดของเขายังไม่หมดแค่นี้ เมื่อมายิงได้อีกหนึ่งประตูในเกมพบลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ ทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ยิง สี่ ประตู ได้จากความพยายามยิงเข้ากรอบจำนวน สี่ ครั้งในศึกแชมเปี้ยนลีก และยังมายิงอีก สอง ประตูในนาโปลีทำให้ฮาแลนด์กลายเป็นผู้เล่นดาวรุ่งคนแรกนะครับที่ทำประตูครบทั้ง สี่ นัดแรกที่ลงเล่นในรายการนี้ และเป็นผู้เล่นคนที่ สี่ นะครับที่ทำสถิตินี้ได้หากนับรวมทุกอายุแค่นี้ว่าสุดยอดแล้ว ยังมีสุดยอดกว่านะครับ เมื่อเจ้าตัวมาบวกกับอีกหนึ่งประตูในแมตช์ที่ดวลกับแกงทำให้เขาพังงาดเป็นผู้เล่นคนที่ หก นะครับ ต่อจากอเลสซานโด เซอร์เกย์ ลอบเลน เนย์มาร์ คริสเตียโน โรนัลโด และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ที่ทำประตูในรายการนี้ไปถึง ห้า นัดติดต่อกัน เรียกได้ว่าสุดยอดเกินวัยจริงๆนะครับ จากผลงานอันร้อนแรงนี้เอง ส่งผลให้เพียงฤดูกาลแรกนะครับกับซัลซ์บวร์กทำให้เขาได้ไปถึง สี่ แฮตทริก และกดไป ยี่สิบแปด ประตูจากการลงเล่นไปเพียง ยี่สิบแปด นัด รวมทุกรายการ ซึ่งการยิงประตูแบบถล่มทลายและการสร้างสถิติมากมายทำให้เขาได้กลับมาเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปอีกหลายทีมอย่างมาก ซึ่งในขณะนั้นสื่อต่างๆก็ต่างพากันฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้คว้าตัวร่วมทีมอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเกมพลิกล็อกครับ เป็นทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ทีมดังจากบุนเดสลีกาที่ฉกตัวไปร่วมทีมแบบตะลึงกันทั้งวงการลูกหนัง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ดอร์ทมุนด์คว้าตัวฮาแลนด์มาร่วมทีมสำเร็จด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านยูโร ทั้งๆที่เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมยุโรป ซึ่งเจ้าตัวก็ให้เหตุผลว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์และไม่อยากกดดันในการลงเล่นมากจนเกินไป จนมาเลือกที่นี่ และอย่างที่ทุกคนทราบครับ ฮาแลนด์นะครับประสบความสำเร็จอย่างมากในการย้ายมาที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วฮาแลนด์นะครับกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้ถึง เก้า ประตูในการลงสนาม หก นัดแรกให้กับทีมดอร์ทมุนด์แล้วเมื่อจบซีซั่นนี้เขาก็ยิงให้ดอร์ทมุนด์ไปถึง สิบหก ประตู หลังจากการลงเล่นในทุกรายการเพียง สิบแปด นัดเท่านั้น และช่วยต้นสังกัดจบฤดูกาลด้วยการคว้ารองแชมป์บุนเดสลีกาได้อีกด้วย ส่วนในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ฮาแลนด์ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมที่จะขาดไม่ได้แล้ว และเจ้าตัวนะครับยังยิงประตูต่อเนื่องถล่มทลาย จนถึงเวลานี้เขาซัดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตู จากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ และช่วยให้ต้นสังกัดผ่านรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อย ล่าสุดนะครับฮาแลนด์กลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ เมื่อสามารถทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครบ ยี่สิบ ลูกเร็วสุดตลอดกาลเรียบร้อย โดยใช้เวลาเพียง สิบสี่ เกมเท่านั้น นอกจากนี้เขายังยิงครบ หนึ่งร้อย ประตูในการค้าแข้งไปแล้ว โดยลงเล่นไปเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัดเท่านั้น ซึ่งสถิติยังไม่หยุดไว้เพียงแค่นี้แน่นอน เพราะเจ้าตัวนะครับเพิ่งอายุเพียง ยี่สิบ ปีเศษๆเอง เป็นอนาคตความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความสุดยอดของกองหน้าอย่าง เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ผมโอม KN Soccer ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ